สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางไปยังวัดเขาใหญ่ ซึ่งเป็นวัดร้างที่เมืองสุพรรณบุรีนะครับ ซึ่งมีความแปลกตาของรูปทรงเจดีย์ประธานที่ผมไม่เคยพบเห็นมาก่อน และผมก็เชื่อว่าหลายท่านก็คงไม่เคยเห็นเช่นกัน วัดเขาใหญ่เป็นโบราณสถานวัดร้างตั้งอยู่ที่ตำบลท่าพี่เลี้ยงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ในวันที่ผมเดินทางไปนั้นไม่มีรายละเอียดใดๆนะครับ เกี่ยวกับวัดแห่งนี้ ข้อมูลจากกรมศิลปากรนั้นก็มีอยู่เพียงน้อยนิด จึงได้มาค้นหาข้อมูลในภายหลังครับ ซึ่งพบข้อมูลเพิ่มเติมจาก Facebook กลุ่มชมรมนักโบราณคดีสมัครเล่นเมืองสุพรรณ โดยพี่ออสปัญชลิตโชติกเสถียรได้โพสต์ข้อมูลเกี่ยวกับวัดเขาใหญ่ไว้อย่างน่าสนใจครับ โดยมีเนื้อหาเรียบเรียงไว้ดังนี้ วัดเขาใหญ่ไม่ปรากฏหลักฐานการสร้างวัดนะครับ แต่ก็มีกล่าวถึงชื่อวัดใหญ่ในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน ว่าเมื่อครั้งที่นางพิมพ์เป็นเด็กนั้นชอบมาวิ่งเล่นที่วัดเขาใหญ่ และตอนที่ขุนศรีวิชัยซึ่งเป็นพ่อขุนช้าง และพันศรโยธาซึ่งเป็นพ่อนางพิมพ์เสียชีวิต ก็จะมีการจัดงานศพที่วัดเขาใหญ่แห่งนี้ พื้นที่วัดใหญ่หลงเหลือเจดีย์ประธานที่ผ่านการบูรณะแล้ว เป็นเจดีย์ก่ออิฐฉาบปูนฐานล่างเป็นสี่เหลี่ยมต่อขึ้นไปเป็นส่วนเรือนธาตุสี่เหลี่ยมสูง มีซุ้มอยู่ทางทิศใต้และทิศเหนือ ส่วนยอดเป็นฐานแว่นฟ้าซ้อนกัน3ชั้น กลางฐานแว่นฟ้านั้นเป็นคูหาลึกเข้าไปทั้ง4ด้าน รองรับยอดเจดีย์ทรงปรางกลีบมะเฟือง โบราณวัตถุที่ค้นพบที่วัดใหญ่แห่งนี้ครับ ได้แก่พระพุทธรูปปางนาคปรกทำจากหินสีเขียวศิลปะเขมร ปัจจุบันอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สมเด็จพระสังฆราช ปุ่น ปุณณสิริมหาเถระ ในหนังสือวัดแหล่งศิลปกรรมท้องถิ่นในเมืองสุพรรณ โดยอาจารย์วรพรพรหมใจรักได้เสนอว่าเจดีย์วัดใหญ่คือพระปราง เพราะว่ามีลักษณะคล้ายกับพระปรางจำลองภายในห้องคันธาตุของพระเจดีย์3องค์ของวัดพระศรีสันเพชร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลวดลายปูนปั้นตกแต่งส่วนหน้ากระดาน รัดปากฐานแว่นฟ้าแต่ละชั้นเป็นตัวกระหนกแบบเก่า เรียงกันอย่างลายน่องสิง เป็นแบบลวดลายที่นิยมใช้แพร่หลายในสมัยอยุธยาตอนต้น จึงสันนิษฐานได้ว่าพระปรางวัดเขาใหญ่เป็นพระปรางที่สร้างขึ้นภายหลังสมัยพระบรมไตรโลกนาถ อยู่ในระยะเวลาที่ความนิยมสร้างพระปรางนั้นคลายลงมา ผมได้โทรหาอาจารย์ฉันทัศน์ครับ เพื่อสอบถามข้อสันนิษฐานเรื่องเจดีย์วัดเขาใหญ่แห่งนี้ด้วย ซึ่งอาจารย์ได้เคยเดินทางไปชมมาแล้ว และกล่าวว่าเป็นเจดีย์ทรงแปลกและเคยเห็นที่นี่เพียงแห่งเดียวในประเทศไทย อาจารย์ได้ให้ข้อสันนิษฐานว่ามีลักษณะเป็นฐานขนาดใหญ่ และน่าจะมีเจดีย์อยู่ด้านบน อาจจะสร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 21 เพราะพบซากเจดีย์รายฐานแปดเหลี่ยมอยู่ใกล้เคียงกัน จนกระทั่งสมัยอยุธยาตอนปลายครับ เจดีย์อาจจะพังทลายลงมา แล้วมีการสร้างบูรณะขึ้นใหม่คล้ายหอระฆัง มีเรือนเจาะทะลุมีหลังคา3ชั้น อาจจะเป็นการประดิษฐานพระพุทธรูปหรือระฆัง ซึ่งไม่สามารถระบุได้แน่ชัด เป็นเพียงข้อสันนิษฐานเท่านั้น
สวัสดีครับเป็นไงบ้าง
ครับสวัสดีครับอาจารย์ <laughs> พอดีโทรมารบกวนอาจารย์อีกแล้ว
ไม่เป็นไรครับ
ครับ
ได้ตลอด
จะ <laughs> พอดีว่าจะถามอาจารย์นะครับเรื่องวัดเขาใหญ่สุพรรณอาจารย์
วัดเขาใหญ่
ใช่ครับที่มันเหมือนหอระฆังขึ้นไปเลยอ่ะ
อ๋อมันมีหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยนะ
อ๋อเหรอครับ
คือมันแปลกอยู่สองอย่าง อย่างแรกอ่ะ คือมันมีรูอยู่ตรงกลางเหมือนกับเป็นรูแขวนระฆังอ่ะจะเห็นจากภาพเก่าอ่ะที่เขายังไม่ได้ถล่มอ่ะมันจะมีการก่อเป็นรูอยู่ตรงกลางเหมือนกับเป็นซุ้มหอระฆัง
อ๋อเหรอครับ อืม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 
อันนี้พอมันถล่มไปอ่ะ เขาก็จำความไม่ได้เขาก็เลยสร้างให้มันเป็นแบบตันๆไปหมด
ซุ้มอย่างนั้นมันซุ้มเจาะหาของหรือเปล่าอาจารย์หรือว่าเป็นซุ้มระฆังอันนี้ก็ไม่มีใครรู้เนาะ
ไม่มีใครรู้แต่ว่า
อืม
มันก็เป็นการเรียงอิฐนะเห็นชัดว่าแบบเรียงอิฐแบบค่อยๆเหลือบเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ไปชนข้างบนสุด
อ๋อก็คือว่าอาจารย์ดูตรงซุ้มที่มันขึ้นไปตรงน้ำแหลมขึ้นไปด้วย
แต่มันก็50-50เพราะว่าสภาพของอิฐที่มันเรียงกันเป็นซุ้มมันแบบ พังเต็มทนแล้วว่า
ครับก็ดูได้แค่ภาพเก่า
เดี๋ยวส่งรูปให้ดู
อ๋อครับครับอืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตรงปีกที่มันอยู่เหนือมันจะเป็นปีกสามชั้นอ่ะอันนั้นเป็นหลังคาลาด
ครับ
เขาตั้งใจจะทำเรียนเหมือนกับเป็นหลังคามณฑปอ่ะ
ครับ
ซึ่งปกติเจดีย์อ่ะมันจะไม่ได้ต่อปีกลงไปเป็นหลังคาขนาดนี้ปกติเจดีย์มันก็ค่อยๆสอบเข้าแต่นี่มันยื่นออกไปแล้วก็หดเข้ามายื่นออกไปแล้วก็หดเข้ามาทำแบบนี้สามรอบจนกระทั่งเหมือนกับเป็นหลังคา
ครับ อืม
ของอาคารมณฑป มาจำลองเอาไว้
ครับ
ก็สองอย่างนี้ถือว่าเป็น โดยรวมแล้วรายการเป็นเจดีย์หนึ่งเดียวในประเทศไทยไม่เคยมีอะไรแบบนี้ แล้วผมสเก็ตภาพไปด้วยนะ เดี๋ยวส่งให้
ครับ แล้วทีนี้เขาได้กำหนดอายุไปไหมอาจารย์ว่าเขาดูจากตรงไหนได้บ้างครับ
กรมศิลป์ยังไม่ได้ขุดศึกษานะครับ
อ๋อครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะคิดคล้ายๆกันว่าสร้างมาตั้งแต่ช่วง พุทธศตวรรษที่ 20 21 แล้วก็มาบูรณะในสมัยพุทธศตวรรษที่
อืม
23 สร้างในพร้อมๆกันกับช่วงยุคทองนั่นแหละช่วงที่วัดสร้างวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณนั่นแหละ
อืม ครับครับ
ก็คงจะแรกสร้างตอนนั้นแต่ว่าตอนนั้นน่าจะเป็นเจดีย์ธรรมดา เพราะว่าฐานของมันน่ะ
ครับ
มันไม่ใช่ฐาน เพราะว่าฐานของมันน่ะ มันขึ้นงานคนละระเบียบกัน กับตัว กับตัวยอด ฐานของมันสร้างเหมือนกับจะเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่อ่ะ
ครับ
ก็เหมือนกับจะขึ้นเป็นเจดีย์พระธาตุแบบฐานอ้วนๆอะไรเงี้ยแล้วมีเจดีย์ปิดปากกรุอยู่ข้างบนอะไรประมาณนั้น มันไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะเดาว่าในสมัยยาตอนปลายอ่ะ ก็อาจจะแบบชำรุดทรุดโทรมแล้วก็มาบูรณะเป็นเจดีย์ทรงหอระฆังแบบที่เห็นที่จริงจะเรียกว่าเป็นเจดีย์ทรงมณฑปก็ได้นะครับเพราะว่า มันมีหลังคา3ชั้นเหมือนหลังคามณฑป
ครับ
แล้วก็มีช่องเจาะลงไปตรงกลางเหมือนกับเป็นห้องมณฑป โดยรวมจริงจะเรียกว่าเป็นเจดีย์มณฑปก็ได้
อืม
วัดภูเขาดินไอ้วัดเขาใหญ่เนี่ยน่าสนใจไหมว่าทำไมชื่อมัน อลังการขนาดนั้น คือชื่อว่าวัดเขาใหญ่
อืม
มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรออะไรประมาณนี้ มันอาจจะได้ชื่อมาจากยุคแรกสุดอะที่มันยังเป็นเจดีย์ เหมือนกับเจดีย์ขนาดใหญ่เหมือนกับภูเขาอะฐานมันใหญ่ไง
อืม
ฐานมันใหญ่แล้วก็อาจจะสร้างให้มันเหมือนกับภูเขา
ครับ
เขาพระสุเมรุอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ เหมือนวัดเขาดินที่อยุธยาไงอาจารย์ที่อาจารย์ไปที่ฐานเจดีย์ใหญ่ๆอะ
แต่ว่า ใช่ประมาณนั้น วัดเขาดินวัดเขาใหญ่แล้วก็เป็นเจดีย์ที่แทนเขาพระสุเมรุ
ครับ ครับ
อะไรอย่างนั้นและตอนหลังมันเปลี่ยนรูปไป
ครับ
แต่ว่ากันที่จริงถึงมันจะเป็นเจดีย์ทรงมณฑปนะมันก็ยังเป็นเขาพระสุเมรุได้เป็นเหมือนกับ เป็น เจดีย์จุฬามณีได้อยู่เหมือนกัน
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
โอเคครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมส่งภาพไปให้ครับ
ครับครับสวัสดีครับ จากข้อมูลทั้งหมดนี้ครับเจดีย์วัดใหญ่จึงเป็นรูปแบบองค์เจดีย์ที่มีความแปลกหนึ่งเดียวที่พบเห็นในประเทศไทย ถือว่ามีความเป็นอันซีนของจังหวัดสุพรรณบุรีเลยครับสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณข้อมูลจาก Facebook กลุ่มชมรมนักโบราณคดีสมัครเล่นเมืองสุพรรณโดยพี่ออสปัญชลิตโชติกเสถียรและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ฉันทัศน์เพียรธรรมมาณโอกาสนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ เดินทางมาที่วัดเขาใหญ่เป็นวัดร้างฮะ อยู่ในเขตชุมชนนะ ที่มาเนี่ยเพราะว่า มีน้องที่บอก เส้นทางมาครับบอกว่าเจดีย์จะทรงแปลกๆที่ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่เหมือนจรวดมิสไซล์ขึ้นไปเลยครับ นี่ฮะ เจดีย์จึงแปลกจริงๆทรงแบบ สูงขึ้นไปอ่ะ ทรงแปลกดีจริงๆครับ แบบนี้เขาเรียกว่าทรงอะไรฟุก
ระบุไม่ได้เลย
ระบุไม่ได้เลย
เป็นที่ผมงงมากเหมือนกัน
ไม่ใช่ว่าแบบ
เหมือนพระโกศเลยนะ
พอบูรณะแล้วเปลี่ยน
รูปเก่าก็จะสไตล์แบบนี้เหมือนกันนะ
แนว เอาเหรอ
รูปเก่า เหมือนกับอะไรนั่นเรียกว่าอะไรโกรธอะ สังเกตไหม ใช่มันจะ
ก็จะมีซากพระพุทธรูปมาตรงนี้ครับ ตัวนี้ป้องไฉนแล้วก็เป็นฐานเจดีย์อีกองค์หนึ่งครับ